นี้เราก็ จะมาสอนทุกคนนะคะเข้า Roblox กัน การดาวน์โหลดนะ เพราะว่าเน็ตเราไม่ค่อยจะดีมากเท่าไหร่ โอเค อย่างแรกก็ไปที่ตัวสีขาวนะคะ ใส่ที่วันเกิดของตัวเอง โอเค แล้วก็ผู้ผู้ชื่อใช้เนี่ยก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะแป๊บนึงนะคะสักครู่สักครู่ เหมือนมีคนไลน์มาแป๊บนึง สักครู่ โอเค เดี๋ยวอันนี้นะคะ เปิดเพลงให้ฟัง มีโฆษณา โอเค พิมพ์ไปเลยนะคะบลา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 อะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็พิมพ์บลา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 ไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็พิมพ์เขาเรียกว่าหญิง แล้วก็
แปดกุมภามีปวงประชาล้มตายยังไม่มีก่อการร้ายจึงกลายเป็นพลทหารไทยมันไร้สิ้นจิตเมตตาลงมือฆ่าคนอย่างสะใจใช้ปืนกราดยิงทั้งยิงชายจิตดับสลายไว้ชีพไปหัวใจอำมหิตไม่คิดว่าถูกผิดพระครูบริสุทธิ์ชีวิตต้องถูกผิดจิตใจต้องตามเวรกรรมตามติดเพราะที่ตัวมันทำล้วนและไม่มีสิทธิ์
รอ กดรอ ก็ยืนยันเลยนะ สงสัยจะทำผิด สักครู่นะคะ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ ลงได้เลย เห็นไหมได้แล้ว ง่ายๆนิดเดียวเอง ก็แต่งตัวได้เล่นบ้านเล่นอะไรได้สำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย